เสาของวันพุธเนาะก็จะประมาณนี้นะลแล้วลุกมาไล่งัวมาสวนทางท่าแล้วเพราะว่ายุ่ยเดินันวิ่งอ่างละทุกคนก็ต้องไล่มาสวนทางลังจากวได้ไล่มนเดินมันกับีเป็นสีละ อากาศวันนี้ชัวร์โคตรหนาหนาวแห้งหนัหหนว่ะจมยียกลุกเลยเร้อนเลยทุกคนเขี่มูลแล้ววันนี้ใา้ชัวทางแหน่งนัทนกคนโอ้เสียงเบรกวันนี้ <laughs> เบโคตึงนะครับจังหวะนี้มันก็มาแล้วใครประตูห้ามมันเลยนะชูบปอ้ามันก่อนนะครับเฮ้ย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 เย็นไอ้นู่นขอได้ว่ะโอเคไปหอย โอ้โหโคบโคบโคบเข้ามาเข้ามา,า,าโอเคแล้วก็เรียบร้อยนะทุกคนนเต็มมือสวยเนาะนชิมาเอางัวลงกินน้ำส่วนท,ทางนเนาะมือสวยน่าจะได้หายไมะคลิปกะสิจบิเพียงแค่นี้เนาะ